เรียนคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันรสมนเพ็งสิงห์ แพทย์แผนไทยชำนาญการ จากโรงพยาบาลสังคม อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย นำเสนอผลงานวิจัยเรื่อง ผลของตำรับยาแพทย์แผนไทยต่อการร่วมรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในหอผู้ป่วยโควิด สิบเก้า โรงพยาบาลสังคม จังหวัดหนองคายค่ะ ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาโรงพยาบาลสังคม ซึ่งเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด สามสิบ เตียง อยู่ปลายสุดของจังหวัดหนองคาย ได้เปิดหอผู้ป่วยในเพื่อดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า หรือที่เรียกว่า โคฮอตวอร์ด เพื่อให้ผู้ป่วยได้เข้าถึงการรักษาอย่างทันเวลา ลดความรุนแรงของโรคในผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยง ลดการเดินทางและควบคุมการระบาดของโรค นับตั้งแต่เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า มีผู้ป่วยทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม ราย รับรักษาผู้ป่วยกลุ่มที่ไม่มีอาการและมีอาการเล็กน้อย ทั้งผู้ป่วยในพื้นที่และผู้ป่วยที่มาจากต่างจังหวัด โดยอาการนำส่วนใหญ่ที่พบคือ หนึ่ง อาการจมูกไม่ได้กลิ่น สอง อาการลิ้นไม่รับรส ในทางการรักษาตามแนวทางมาตรฐานยังไม่มียารักษาอาการนี้ทีมกำกับดูแลผู้ป่วยหรือทีม พี ซี ที จึงหาแนวทางการรักษาร่วมกัน โดยในทางการแพทย์แผนไทยพบบันทึกอาการที่คล้ายคลึงกับโควิด สิบเก้า ในคัมภีร์ตักกศิลา ตำราแพทยศาสตร์สงเคราะห์ฉบับหลวง โดยมีขั้นตอนการรักษาขึ้นอยู่กับความรุนแรงของโรค ซึ่งก่อนหน้านี้ผู้วิจัยได้มีโอกาสไปปฏิบัติหน้าที่ที่โรงพยาบาลสนามบุษราคัมร่วมกับกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก จึงได้เอานมจึงได้นำเอาองค์ความรู้และประสบการณ์ในช่วงนั้น มาประยุกต์ใช้กับบริบทของพื้นที่ เพื่อดูแลผู้ป่วยร่วมกันกับทีมสหวิชาชีพ โดยในผู้ป่วยที่มีอาการจมูกไม่ได้กลิ่น แพทย์แผนไทยจะให้ยาสุ่มสมุนไพร และในผู้ป่วยที่อาการลิ้นไม่รับรส จะให้ยาต้มตรีผลา และนอกจากนี้ยังพิจารณาจ่ายยาสมุนไพรอื่นๆตามอาการของผู้ป่วย ร่วมกับการรักษาตามแนวทางมาตรฐานของกรมการแพทย์ที่ประกาศใช้ณขณะนั้น ผลการรักษาพบว่าผู้ป่วยมีอาการแสดงทางคลินิกที่มีแนวโน้มที่ดีขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไม่มีการเก็บข้อมูลผลการรักษาและอาการไม่พึงประสงค์อย่างชัดเจน ผู้วิจัยจึงมีความสนใจในการศึกษาย้อนหลังจากเวชระเบียนผู้ป่วยเพื่อใช้เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์สนับสนุนการรักษาควบคู่กับการรักษาแผนปัจจุบันและการแพทย์แผนไทย หากเกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า ในระลอกถัดไปค่ะ วัตถุประสงค์ของการศึกษา การศึกษานี้มีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาผลของตำรับยาแพทย์แผนไทยต่อการร่วมรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในหอผู้ป่วยโควิด สิบเก้า โรงพยาบาลสังคมจังหวัดหนองคาย โดยมีระเบียบวิจัยดังนี้ค่ะ การศึกษานี้เป็นการศึกษาแบบย้อนหลัง Retrospective Study จากเวชระเบียนผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในหอผู้ป่วยโควิด สิบเก้า โรงพยาบาลสังคม โดยเก็บข้อมูลระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า งานวิจัยนี้ผ่านการพิจารณาจากคณะกรรมการจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหนองคาย เลขที่โครงการ หกสิบหกทับสองห้าหกห้า โดยมีเกณฑ์การคัดเข้าคือ ผ่านการตรวจประเมินอาการจากแพทย์แผนปัจจุบันแล้ว ไม่พบภาวะปอดอักเสบ มีภาพถ่ายรังสีปอดที่ปกติ และมีเกณฑ์การคัดออกคือ พบความผิดปกติของภาพเอ็กซเรย์ปอด พบอาการหรืออาการแสดงของโรคนิวโมเนีย พบค่าความอิ่มตัวของออกซิเจนในเลือดต่ำกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และสตรีมีครรภ์หรือสตรีให้นมบุตร โดยทำการคัดเลือกกลุ่มตัวอย่างแบบเฉพาะเจาะจงได้กลุ่มตัวอย่างทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบ ราย ซึ่งมีเครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลได้แก่ หนึ่ง เวชระเบียนผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่รับการรักษาที่หอผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ชั้น ห้า อาคารวรลาโภนุสรณ์ โรงพยาบาลสังคม จังหวัดหนองคาย แบบประเมินอาการผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่ดูแลด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยของกรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก ผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการและฟิล์มเอ็กซเรย์ปอด วิธีการดำเนินงาน แพทย์แผนไทยทำการซักประวัติเพิ่มเติม ตรวจสอบโรคประจำตัว ตรวจสอบยาประจำที่ผู้ป่วยรับประทานทั้งหมด เพื่อป้องกัน drug interaction ที่อาจเกิดขึ้นได้ จากนั้นพิจารณาให้ยาสมุนไพรตามอาการของผู้ป่วยแต่ละรายที่มีสมุฏฐานธาตุแตกต่างกันไป ดังนี้ หนึ่ง ผู้ที่มาด้วยอาการสมุฏฐานธาตุปิตตะมักมีอาการไข้ตัวร้อน เจ็บคอ ตาแดง และผื่น ซึ่งเกิดจากการกระทำของเตโชธาตุ จึงต้องให้ยารสเย็นขมเพื่อลดอาการกำเริบของปิตตะได้แก่ ยาฟ้าทะลายโจร ยาจันทลีลา ยาเขียวหอม ยาห้าราก โดยแพทย์แผนไทยจะพิจารณาจ่ายยาตามกำลังของผู้ป่วย โดยให้รับประทานเป็นระยะเวลา สามถึงห้า วันหรือตามอาการ สอง ผู้ที่มาด้วยอาการของสมุฏฐานวาตะมักมีอาการหายใจเหนื่อย อ่อนเพลีย จมูกไม่ได้กลิ่น ปวดศีรษะ ปวดตามกล้ามเนื้อ ซึ่งเกิดจากการกระทำของวายโยธาตุ จึงต้องใช้ยารสสุขุม ร้อน หอม เพื่อลดอาการกำเริบของวาตะ ได้แก่ ยาสุมสมุนไพร ยาหอมนวโกฏ ยาสหัสธารา และยาแก้ลมแก้เส้น เป็นระยะเวลา สามถึงห้า วันหรือตามอาการ และสุดท้าย ผู้ที่มาด้วยอาการของสมุฏฐาน เสมหะ มักมีอาการ คัดจมูก น้ำมูกไหล ไอมีเสมหะ และลิ้นไม่รับรสค่ะ ซึ่งเกิดจากการกระทำของอาโปธาตุ จึงต้องให้ยารสร้อน เพื่อลดอาการกำเริบของเสมหะให้แห้งลงไป และให้ยารสเปรี้ยวเพื่อกัดเสมหะให้ไม่ข้นเหนียว และไหลเวียนได้อย่างสะดวก ซึ่งได้แก่ ยาปราบชมพูทวีป ยาอมฤควาที ยาต้มตีผลา และยาน้ำแก้ไอมะขามป้อม เป็นระยะเวลา สามถึงห้า วัน หรือตามอาการของผู้ป่วยค่ะ สถิติที่ใช้ในการวิจัย หนึ่ง ใช้สถิติเชิงพรรณนาได้แก่จำนวนร้อยละค่าเฉลี่ยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน สอง ใช้สถิติเชิงอนุมาน คือสถิติ Pair Sample T-test ค่ะ ซึ่งผลการศึกษาพบว่าในกลุ่มตัวอย่างจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ ราย เป็นเพศหญิงร้อยละ ห้าสิบแปดจุดหนึ่ง เพศชายร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดเก้า อายุเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าสิบหก ปี โดยมีธาตุเจ้าเรือนส่วนใหญ่เป็นวายโยธาตุร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดสี่ รองลงมาคืออาโปธาตุร้อยละ ยี่สิบแปดจุดแปด ปฐวีธาตุร้อยละ ยี่สิบห้า และเตโชธาตุร้อยละ สิบหกจุดเก้า สมุฏฐานการเกิดโรคทางการแพทย์แผนไทย ส่วนใหญ่คือสมุฏฐานวาตะ ร้อยละ สามสิบห้าจุดหก รองลงมาคือปิตตะ ร้อยละ สามสิบสามจุดหนึ่งหก และเสมหะ ร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดสาม ประวัติการสูบบุหรี่ ส่วนใหญ่ไม่เคยสูบบุหรี่เลยถึงร้อยละ หกสิบหกจุดเก้า รองลงมาคือเคยสูบแต่เลิกแล้วร้อยละ ยี่สิบห้าจุดหก และยังคงสูบอยู่ร้อยละ เจ็ดจุดห้า ประวัติการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ส่วนใหญ่ไม่เคยดื่มเลยร้อยละ หกสิบหกจุดสาม รองลงมาเคยดื่มแต่เลิกแล้วร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า และยังคงดื่มอยู่ร้อยละ หกสิบหกจุดสาม ปัจจัยเสี่ยงต่อการเป็นโรคที่รุนแรง พบผู้ที่มีอายุมากกว่า หกสิบ ปีถึงร้อยละ ห้าสิบ รองลงมาคือเป็นผู้ที่ไม่มีปัจจัยเสี่ยงเลยร้อยละ สี่ สิบแปดจุดหนึ่ง และผู้ที่มีโรคประจำตัว Chronic Lung Disease ร้อยละ หนึ่งจุดสาม ซึ่งกลุ่มตัวอย่างทั้ง หนึ่งร้อยหกสิบ รายแบ่งเป็นกลุ่มที่รับการรักษาด้วยยาฟาวิพิลาเวียร่วมกับยาสมุนไพรอื่นๆที่ไม่ใช่ฟ้าทะลายโจร ร้อยละ สี่สิบ และกลุ่มที่ได้รับยาฟ้าทะลายโจรร่วมกับยาสมุนไพรอื่นๆ ร้อยละ หกสิบ โดยทั้งสองกลุ่มนี้แพทย์แผนไทยพิจารณาจ่ายยาตามสมุฏฐานของผู้ป่วย ดังที่กล่าวไปแล้วในวิธีดำเนินการ จากการติดตามอาการของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทั้ง สิบสอง อาการ ตามแบบประเมินของกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกพบว่า ผู้ป่วยมีอาการแสดงลดลงจากวันแรกรับจนถึงวันที่ เจ็ด ของการรักษา เปรียบเทียบค่าเฉลี่ยระดับอาการไข้ อาการไอ ปริมาณน้ำมูก อาการเจ็บคอ หายใจเหนื่อย การได้กลิ่น การรับรส ตาแดง ผื่น ถ่ายเหลว ปวดศีรษะ และปวดกล้ามเนื้อ วันแรกกับวันที่ เจ็ด พบว่ามีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ p-value น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง โดยไม่พบอาการไม่พึงประสงค์จากการใช้ยาในผู้ป่วยทั้งสองกลุ่ม ไม่พบภาวะปอดอักเสบ และมีภาพถ่ายรังสีปอดที่ปกติค่ะ อภิปรายผล การศึกษาผลของตำรับยาแพทย์แผนไทย ต่อการร่วมรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในหอผู้ป่วยโควิด สิบเก้า โรงพยาบาลสังคม อำเภอสังคม จังหวัดหนองคายนั้น ได้ผ่านการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ ระหว่างแพทย์แผนไทยร่วมกับทีมสหสาขาวิชาชีพ ในการรักษาผู้ป่วย และเมื่อติดตามอาการหลังการรักษาพบว่า ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า มีอาการแสดงทางคลินิกที่ดีขึ้น และไม่พบอาการไม่พึงประสงค์จากการใช้ยาสมุนไพร ไม่พบภาวะปอดอักเสบ และมีภาพถ่ายรังสีปอดที่ปกติ จากการศึกษานี้แสดงให้เห็นว่าตำรับยาแพทย์แผนไทยสามารถรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ร่วมกันกับยาแผนปัจจุบันได้ ข้อเสนอแนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นการศึกษานี้เป็นเพียงการศึกษาเบื้องต้นในช่วงเวลาหนึ่งที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า เท่านั้น ควรมีการศึกษาเพิ่มเติมในระยะยาวในกลุ่มผู้ป่วยรายเดิม เพื่อติดตามอาการหลังจากหายจากโรคโควิด สิบเก้า ไปแล้ว หนึ่งถึงสอง เดือน และควรมีการศึกษาเพิ่มเติมในประสิทธิผลของยาแต่ละตำรับ รวมถึงพิจารณากลุ่มโรคประจำตัวที่อาจส่งผลต่อการดำเนินโรคเพิ่มเติมของผู้ป่วย นอกจากนี้ควรมีการจัดการความรู้ร่วมกับสหวิชาชีพ เพื่อถอดบทเรียนในการดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า อาจจะจัดทำเป็น เอส โอ พี หรือ ซี พี จี เพื่อเป็นแผนดำเนินการ หากมีการระบาดของโควิด สิบเก้า ในระลอกถัดไปค่ะ สำหรับการนำเสนอผลงานวิชาการในวันนี้ ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอให้ท่านคณะกรรมการให้คำแนะนำค่ะ ขอบคุณค่ะ